จับตา! อุ้มลักขณา ลั่นคำคมสอนใจ ขอบคุณคนนี้ทำให้ทุกอย่าง ถูกจับตามองความสัมพันธ์อีกครั้งระหว่างอุ้มลักขณา และบอล กฤษณะ ที่จะเห็นว่าสาวอุ้มโพสต์ข้อความแชร์คำคมเด็ดๆอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดก็โพสต์ฮีลใจอยู่ที่พัทยา ล่าสุดแชร์คำคมผ่านสตอรี่ไอจีว่า หลายคนชอบถามว่าทำไมเปลี่ยนไป แต่ไม่เคยมีใครถามว่าไปเจออะไรมาถึงได้เป็นแบบนี้ และแชร์บอกว่าคนอื่นไม่เห็นความดีของเรา ก็ขอให้เราเห็นความดีของเราแล้วกัน เราทำความดีเพื่อเราไม่ได้ทำความดีเพื่อผู้อื่น นอกจากนี้สาวอุ้มก็ได้โพสต์ขอบคุณน้องชายที่บอกว่า ขอบคุณน้องรักคนนี้ที่สุดที่ทำทุกอย่างเพื่อพี่ รักนะอ้วนของพี่